จุงกะสวัสดีแมวบางโปนนะคะ <laughs> วันนี้ได้ผักผักขมปตีนะคะปตีปตีบ้านนอกเราเนี่ยค่ะแบบเป็นปตีเขาเรียกว่าปตีอะไรนะปตีเล็กอะ ผักขมแล้วก็น้ำพริก น้ำพริกเผ็ดเผ็ดน้ำพริกปลาร้าเผ็ดเลยนะคะ
นี่ก็น้ำที่จะ
มาไม่ได้มากินข้าวเลย บองโอนหบบายเลยจ้า บานปตี อันนี้มันเป็นปตีเล็กนะ อร่อยมากทุกคน มันมองไม่เห็น เนี่ย กับน้ำพริกปลาร้าเผ็ดๆนี่แบบ เข้ากันมากๆ ใครจะให้บีบีบบีบไปน้ำหนึ่ง อร่อย ไอ้ผักขมเนี่ยเราอย่าอย่า จะลวกให้มันเละนะคะอย่าต้มให้มันเละต้องแบบแข็งๆนิดนึงเคี้ยว ได้เคี้ยวมันถึงจะอร่อยนะ
ลายเดลิน
อือหือ แล้วต้องกินข้าวกับมือถึงจะอร่อยนะ กินน้ำพริกแบบนี้นะคะ ชอบมากนานๆกินที อร่อย ใครไม่เคยกินต้องจัดนะ ผักขมมันไม่มี มันไม่มีรสชาติอะไรเลยนะมันธรรมดามากแล้วกินกับน้ำพริกอื้อหือสุดยอด ใส่มะนาวนิดหนึ่งด้วยนะถึงจะอร่อย อือหือ